ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องปางจะมาสอนทุกคนนะคะทำคุกกี้บานอฟฟี่ค่ะ ซึ่งน้องปางนะคะได้สูตรนะคะ มาจากพี่ใจดีในกลุ่ม Cookie Club นั่นเองนะคะ ชื่อคุณพี่เอื้องนั่นเองนะคะ ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรอร่อยๆนะคะ ซึ่งน้องปางเอามาดัดแปลงนิดนึง แล้วก็ทำให้น้องออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็คือแบบ ภูมิใจมาก <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่ามีทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราจะเอาเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมไปทำ brown butter ก่อนนะคะ การทำ brown butter มะปรางเคยทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะคะ brown ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนๆเลยก็คือได้ออกมาประมาณ เก้าสิบเก้า กรัมนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะพักน้องไว้ให้เย็นสนิทก่อนการใช้งานนะคะ brown butter ของเราเย็นตัวแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปเลยค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วกลางนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่กล้วยหอมนะคะ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งลูกใหญ่ๆนั่นเอง อันนี้มะปรางเอากล้วยหอมไปบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีต่อให้น้องทั้งหมดเข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ ไข่แดงค่ะ ตีต่อด้วยความเร็วกลางๆนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ จะได้ส่วนผสมหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ นี่ แล้วก็มาใส่ส่วนผสมของแห้งกันค่ะ ส่วนผสมของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ อเนกประสงค์ นมผง เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ร่อนรวมกัน อันนี้ปังร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเนื้อก็จะละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เทส่วนผสมของแห้งที่เราร่อนไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ คลุกๆให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใช้เครื่องตีมาตีนะคะ จะได้ให้น้องแบบไม่ฟุ้งเกิน ตีด้วยความเร็วต่ำจนเข้ากันนะคะ จะได้ส่วนผสมออกมาแบบนี้นะคะทุกคนนี่แบบนี้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ช็อกโกแลตกันนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผสมกับดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคาราเมลช็อกโกแลตนะคะ นี่ คลุกให้น้องเข้ากันนะคะ ให้แบบว่าช็อกโกแลตกระจายอยู่ทั่วโดนะคะ ตอนนี้คือโดหอมมากๆนะคะ ทุกคนคือแบบว่ามันหอมกลิ่นแบบ brown butter หอมกลิ่นกล้วยกลิ่นแบบน้ำตาลทรายแดงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีความแบบคาราเมลกล้วยกล้วยมากเลยอะชอบ โอเค ได้โดออกมาทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมตรงนี้นะคะ ไปแช่เย็นนะคะ ในช่องธรรมดาขั้นต่ำ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ แต่มะปรางจะแช่โดตัวนี้เพียงแค่ในช่องฟรีซ สิบห้า นาที จากนั้นเราจะมาใส่ไส้กันค่ะ ซึ่งไส้ที่มะปรางจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นซอฟต์ช็อกโกแลตคาราเมลนะคะ อันนี้อร่อยมากทุกคน คือข้างนอกอ่ะมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วข้างในก็จะมีแบบคาราเมลนุ่มๆนะคะ แล้วคิดว่าแบบถ้าอบออกมาแล้วมันน่าจะเข้าแบบมีความเป็นบานอฟฟี่มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แกะออกมานะคะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะ นี่อย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเราเอาโดนี้ไปแช่ช่องฟรีซสัก สิบห้า นาที แต่ถ้าใครนะคะไม่อยากใส่ไส้ก็คือแช่น้องในห้องในช่องธรรมดาได้เลยนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยออกมาอบหรือว่าจะข้ามคืนก็ได้นะโอเคค่ะ อันนี้ก็เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ หลังจากที่เราพักโดในช่องฟรีซประมาณ สิบ นาทีนะ โอเค มะปรางนะคะ จะชั่งโดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่ไส้ลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แรปปิดได้เลยค่ะ แช่เย็นอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าข้ามคืนเลยค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้บานอฟฟี่ของเรานะคะ แต่เพิ่มเติมความบานอฟฟี่เข้าไปนะคะปางก็เตรียมคุกกี้นะคะบิสคอฟนะคะ มีความคาราเมลนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ เอาไว้มาแต่งหน้าน้องกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มบีบครีมกันเลยนะคะ
ได้น้องออกมาแล้วนะคะ หน้าตาดูดีมากๆเลยนะคะ คิดว่าแบบว่ามันจะต้องเข้ากันมากๆนะคะ ระหว่างวิปปิ้งครีมต่างๆ แล้วก็แบบบิสคอฟนะคะ ต้องเข้ากับแบบคุกกี้บานอฟฟี่ของเราแน่ๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไม่สามารถหักคุกกี้ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเปื้อนครีมนะคะ ขออนุญาตตัดนะคะ โอ้ no เฮ้ย ทุกคนพร้อมดูหรือยัง และนี่ก็คือเนื้อด้านในของน้องๆเขานะคะ คือแบบดีมากเลยทุกคนดูสิ เห็นความแบบว่าคาราเมลไหมคะ ดู เดี๋ยวเราจะลองกินกันเลยนะคะ ลองกินแล้วนะคะทุกคน อืม จะบอกว่าคือแบบด้วยตัวแบบทุกอย่างมันรวมกันอะมันแบบอื้อหือดีมากๆนะคะทุกคนแบบอืมชอบมากอะคือตัวคุกกี้นะคะเขาจะแบบไม่หวานมากอะทุกคนแล้วก็เวลากินเข้าไปใช่ไหมคะพอแบบว่ามันมีคาราเมลตรงกลางใช่ไหมมันจะมีความหวานของคาราเมลเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ตัวคุกกี้จะมีความหอมกล้วยหอมนะคะจะเป็นแบบหอมละมุนละมุนหวานนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่หวานเกินอะแต่ที่จะหวานอะคือตัวไส้นะคะพอกัดเข้าไปปุ๊บคือมันเข้ากันอะแล้วมันก็จะเบรกด้วยความแบบครีมแบบครีมครีมสดอะครีมสดด้านบนอะมีความแบบนุ่มๆแบบหวานน้อยๆนะคะมันจะแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยคือกินเข้าไปแล้วแบบดีดีมากอะทุกคนคือแบบอืมมันเข้ากันมากเลยอะแล้วมันก็แบบว่ากินเข้าไปปุ๊บรู้สึกแบบมีความบานอฟฟี่มากนะคะทุกคนอืมอืมอืม ดีประทับใจมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสูตรมากๆนะคะ คุณพี่เอื้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คือแบบว่ามะปรางคือแบบประทับใจมากนะคะ คือแบบชอบมากนะคะทุกคน หืม ขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ คือแบบอร่อยมากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของปังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปังด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ลองทำดูกันนะคะ ดีมาก